เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 21 มีนาคม ในรอบค่ำวันนี้กลับมากันที่ข่าวแรกกับข่าวเชื่อมโยงร่วมกับเบนจามินเซสโกกองหน้าของอาร์เบไลซิกที่ทางทัพปีศาจแดงเรานะแสดงความสนใจมาตั้งแต่อยู่กับเรดบูลซัลซ์บวกแล้วโดยรายงานดังกล่าวนะครับมาจาก Manchester Evening News ที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าเบนจามินเซสโกกองหน้าวัย 20 ปีของอาร์เบไลซิกอยู่ในลิสต์การเสริมกองหน้าของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยตัวนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ที่ 50 ล้านยูโร ซึ่งแมนยูไนเต็ดนะครับก็มองว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับงบประมาณของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย และสำหรับผลงานของเบนจามินเซสโกในซีซั่นนี้กับอาร์เบไลซิกนะครับก็ลงสนามไปทุกรายการ 34 เกมยิงไป 11 ประตู และก็มีอีก 2 แอสซิสต์ด้วยกันครับข่าวต่อมาครับกับอาการบาดเจ็บของคาเซมิโร่ที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมกับลิเวอร์พูลที่ผ่านมา และก็ต้องถอนตัวจากทีมชาติบราซิลในโปรแกรมทีมชาติรอบนี้ด้วย ซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนะครับมีรายงานจากสื่อบราซิลอย่างทริเวล่าได้ออกมาเปิดเผยว่าคาเซมิโร่นะรู้สึกเจ็บที่แฮมสตริงระหว่างการฝึกซ้อมก่อนเกมกับลิเวอร์พูลโดยเขาได้เข้าไปพูดคุยและก็ได้รับการตรวจสอบจากทีมแพทย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว แต่ถ้าว่าทางทีมแพทย์แจ้งไปว่าไม่พบปัญหาที่น่ากังวลเลยครับและสามารถลงสนามได้ในเกมกับลิเวอร์พูลทว่าคาเซมิโร่น่ะยังรู้สึกเจ็บที่แฮมสตริงอยู่ เขาจึงตัดสินใจบินด่วนไปยังสเปนครับเพื่อพบกับแพทย์ประจำของเขาที่เคยรักษาอาการนี้มาก่อนโดยแพทย์จากสเปนนะครับได้ตรวจพบอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงของคาเซมิโร่และกับอาการบาดเจ็บดังกล่าวนะหากว่าเจ้าตัวฝืนลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลมันก็อาจจะเป็นปัญหาให้เกิดอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากกว่าเดิมในภายหลังครับซึ่งอาจถึงขั้นปิดเทอมซีซั่นนี้ไปเลยก็ว่าได้รายงานต่อมาครับกับเคสของลิซันโดร มาร์ติเนสที่เจ็บไปก่อนหน้าและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายทว่าเจ้าตัวนะก็ดันมีชื่อติดทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมอุ่นเครื่องของทัพฟ้าขาว 2 เกมในเดือนนี้ด้วย ซึ่งกับเรื่องนี้ครับร็อบดอลสันนักข่าวจาก ESPN ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคนอนุญาตให้นักเตะเดินทางไปกับทีมชาติอาร์เจนตินาเองครับเพื่อให้ตัวลิชานะได้ฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมอย่างไรก็ตามสโมสรนะก็ไม่ได้อยากให้ตัวลีชาลงเล่นในเกมการแข่งขันกับทั้งเอลซัลวาดอร์และก็คอสตาริกาเนื่องจากว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมานั่นเองครับยังอยู่กับรายงานของร็อบดอลสันจาก ESPN นะครับมาที่ข่าวเชื่อมโยงกับแกเรต เซาเกตที่กำลังเป็นกระแสว่าจะได้เข้ามาคุมทัพปีศาจแดงต่อจากเอริค เทนฮากหลังจบซีซั่นนี้ครับโดยรายงานดังกล่าวเผยว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายคนหนุนหลังทีมหากว่าจะแต่งตั้งแกเรต เซาเกตเข้ามาเป็นกุนซือคนต่อไปโดยเฉพาะนักเตะสัญชาติอังกฤษครับซึ่งหลายคนมองว่ารูปแบบการเล่นหรือว่าแนวทางการทำทีมของกุนซือวัย 53 ปีรายนี้เหมาะกับการพัฒนาสโมสรในอนาคตอย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจและบอร์ดบริหารของสโมสรก็อยากจะประเมินสถานการณ์หลังจากจบซีซั่นนี้เท่านั้นครับ ต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับซึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าได้พบปะพูดคุยกับทีมงานใหม่ของสโมสรที่นำโดยเซอร์จิม แรดคลิฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเจ้าตัวนะก็ได้เน้นย้ำถึงสิ่งที่อยากจะเห็นในการเดินหน้าต่อไปของสโมสรหลังจากการเข้ามาของ อีนีออสด้วยครับโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่า ผมมีโอกาสได้พบปะกับเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาเนี่ยต้องการจะพบกับเหล่านักเตะของทีม และก็ได้พบแต่ละคนไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าผมอยากจะให้พวกเขาเนี่ยจริงจังกับการเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ของสโมสรแห่งนี้ และทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งนี่แหละคือข้อความที่ผมให้ไป และผมเองก็ต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อไปด้วย ผมต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าพวกเขาต้องตอบรับคำมั่นสัญญาจากผม หรือว่าในช่วงแรกน่ะเรายังทำไม่สำเร็จ สิ่งที่ผมร้องขอเสมอและมันเป็นสิ่งที่ผมต้องการจากสโมสรก็คือการที่เราน่ะเป็นทีมที่สามารถต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์ได้ หลังจากนั้นบรูโน่ก็ได้ระบุต่อนะครับหลังถูกถามว่ากุนซือในตอนนี้คนไหนนะเก่งที่สุดในโลก ซึ่งบรูโน่ก็ยอมรับว่าเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เก่งที่สุดในโลกของยุคปัจจุบัน ในขณะเดียวกันเจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่เขาให้ความเคารพ และก็ยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับโดยบรูโน่ เฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงประเด็นนี้ว่า เรากำลังพูดถึงกุนซือที่เก่งที่สุดในโลกแบบไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งนั้น แน่นอนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นแบบนั้นมาตลอดในช่วงหลายปีหลัง ยิ่งกว่านั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะเป็นกุนซือที่เปลี่ยนวงการฟุตบอลไปมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย ผมสามารถพูดได้อย่างไม่ปิดบังเลยนะว่าทุกวันนี้กุนซือคนไหนก็ตาม อยากจะเป็นแบบเป๊ป กวาร์ดิโอลาทั้งนั้นแหละ ทุกทีมไม่ว่าจะอยู่ลีกรองหรือว่าลีกสูงสุดต่างพยายามจะเล่นแบบแมนซิตี้เพราะพวกเขาเนี่ยได้ทั้งผลการแข่งขันและก็ความสำเร็จด้วยเจอร์เกนคล็อปก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่ผมให้ความเคารพและก็ชื่นชมมากที่สุดนะ และก็ส่งอิทธิพลต่อการเล่นของตัวเองอย่างมากด้วย จากความเข้มข้นที่นำมาสู่ฟุตบอลและก็ passion ที่เขามีให้กับกีฬานี้ หากเราดูที่ถ้วยแชมป์เจอร์เกนคล็อปอาจจะเป็นกุนซือที่ได้รับมันน้อยที่สุด แต่ในแง่ passion ของฟุตบอล และก็การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สโมสร เขานั้นประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เขาได้แชมป์สำคัญทั้งพรีเมียร์ลีกและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็บอลถ้วยบางรายการ แต่รางวัลที่สำคัญที่สุดที่เจอร์เกนคล็อปได้รับก็คือไฟนักสู้ passion และก็พลังงานที่เขานำเข้ามาสู่สโมสรเจอร์เกนคล็อปคือคนที่เปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลให้มีความเชื่อมั่นของแชมเปี้ยน และสามารถต่อสู้กับเหล่าทีมที่ดีที่สุดได้อีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่จะไม่มีใครพรากไปจากเขาได้อย่างแน่นอน มากันที่บทสัมภาษณ์ของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูกันนะครับ หลังจากตอนนี้เจ้าตัวถูกแกเรตเซาเกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเกมอุ่นเครื่อง 2 เกมในเดือนนี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวนะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเป้าหมายหลังจากนี้ ก็คือการสอดแทรกเข้าไปติดทัพสิงโตคำรามลุยศึกยูโร 2024 ช่วงกลางปีนี้ให้ได้ครับโดยคอบบี้ไมนูได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า นั่นแหละคือเป้าหมายสุดท้ายของซีซั่นนี้สำหรับผมเลยนะ การได้อยู่ในทีมชุดนี้ มันจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากว่าได้ร่วมทัพไปด้วย มันก็ยังมีเวลาอีกมากมายระหว่างนับตั้งแต่ตอนนี้ไปนะ ถ้าผมกลับไปที่สโมสรและทำผลงานได้ดี และทำในสิ่งที่ผมต้องทำก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่ผมคิดนะ นับเป็นช่วงเวลา 2-3 วันที่มันบ้าคลั่งมากๆ ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วสำหรับผมที่แมนยูไนเต็ดนะเอาชนะลิเวอร์พูลในศึก FA ครับ ชัดเจนว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก และหลังจากนั้นก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุด U21 และแน่นอนว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มาอยู่ในทีมชุดใหญ่แล้วในตอนนี้ การได้มาอยู่ในจุดนี้และตระหนักว่าผมได้อยู่กับทีมชุดใหญ่นั้นมันน่าทึ่งจริงๆ ผมทั้งช็อกและก็มีความสุขในเวลาเดียวกัน มันเป็นอารมณ์ที่ปั่นป่วนไปหมด จากนั้นนักข่าวก็ถามต่อนะครับว่าผลงานของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ทำให้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหนว่าจะต้องมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้ว โดยคอบบี้ไมนูนะครับให้สัมภาษณ์ต่อว่า เกมที่แมนยูไนเต็ดผ่านไปเร็วมากจนผมไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย แต่แน่นอนว่าผมรู้ว่าช่วงพักเบรกทีมชาติกำลังจะมาถึง เพราะฉะนั้นแล้วก็มีแอบคิดอยู่บ้างแหละ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็มีเกมสำคัญมากมายจนผมละสายตาจากฟุตบอลไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้ว ผมพร้อมจะทุ่มสุดตัวและมันก็น่าทึ่งมากด้วย มาปิดท้ายกันที่ทัศนะของอลันเชียเรอร์นะครับกับเกมรอบรองชนะเลิศ FA ครับที่แมนยูไนเต็ดจะผ่านไปพบกับโคเวนทรีซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นคู่แข่งที่ง่ายสุดแล้วครับในรอบนี้ อย่างไรก็ตามเชียเรอร์ก็มองว่าแมนยูไนเต็ดจะไปประมาทไม่ได้เด็ดขาด และก็อย่าคิดว่าเกมนี้มันจะง่ายด้วยครับโดยอลันเชียเรอร์ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้แล้วก็เชลซีต่างนั่งรอและก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเจอกับโคเวนทรีในรอบรองชนะเลิศซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พอจะเข้าใจได้นะ แต่แมนยูไนเต็ดนะที่พบกับโคเวนทรีและมันจะไม่ง่ายอย่างแน่นอน ผมประทับใจโคเวนทรีอย่างมากเลยนะกับฟอร์มในรอบที่ผ่านมา มาร์คโรบินกุนซือของพวกเขาเนี่ยทำงานได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆ แนวทางที่พวกเขาสู้ในเกมกับวูฟมันน่าประทับใจอย่างมาก และนั่นไม่ใช่เรื่องฟลุกอย่างแน่นอน พวกเขาคู่ควรแล้วกับชัยชนะ และพวกเขาก็ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่มันก็พอเข้าใจได้ว่าทั้ง 3 ทีมที่เหลือเนี่ยต้องการจะพบพวกเขาในรอบรองชนะเลิศ และสุดท้ายก็เป็นแมนยูไนเต็ด แต่ผมขอยืนยันอีกครั้งว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายของแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม